นะครับ
อืม
หุ้นที่เคยเทรดบนความคาดหวังให้ multiple สูงๆมันก็เลยไหลลงมา ไอ้ของเหล่านี้เนี่ย มันจะเห็นกำไรอย่างเด่นชัดได้ ก็ต่อเมื่อเกิดการขยายอย่าง มีสเกล
อืมอืมอืมครับ
นะครับ ซึ่งการขยายแบบมีสเกลเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับ การลงทุน
คุณปุ๊ยังคงมองเชิงบวกไหมต่อตัวของ OR เชิญครับ
ภาพจะเหมือน PTG เลยครับก็คือในเชิงของต้องเล่าก่อนว่าทำไม OR มันถึงลง
อืม
นะครับคือ OR เนี่ยเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าความคาดหวังสูง นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมองว่า เห็นความสำเร็จของคาเฟ่อเมซอนของเขาเนี่ยก็มองดูว่าเดี๋ยวเขาจะขยายในต่างประเทศได้จะ
อืม
copy โมเดลของไทยในต่างประเทศได้จะสามารถนำเงินจาก
ครับ
IPO หรือเงินต่างๆเนี่ย ไปลงทุนในธุรกิจ non-oil ใหม่ๆได้ครับแล้วก็สร้างกำไร
อืม
แบบธุรกิจ ที่เป็น non-oil ได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ
อืม
แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยสิ่งที่ทางบริษัท deliver เนี่ยมันอาจจะ ด้วยโชคที่ไม่ดีที่มาเจอโควิดด้วยนะครับก็ทำให้ในส่วนของการขยายใน ตามแผนเหล่านั้นเนี่ยมันทำได้ไม่ได้ตามเป้า นะครับ
อืม
หุ้นที่เคยเทรดบนความคาดหวังให้ multiple สูงๆมันก็เลยไหลลงมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากำไรส่วนใหญ่เนี่ยแทนที่จะมา growth จะมาจาก non oil มันกลับไปโตกันอยู่ที่ธุรกิจน้ำมันแทน นะครับ พอเป็นธุรกิจน้ำมันเนี่ยธุรกิจน้ำมันมันเป็นธุรกิจที่ multiple ต่ำนะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจ non oil นะครับก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยมันถูก derate ลงมาเรื่อยๆนะครับคราวนี้มันก็ derate ลงมาเรื่อยๆเนี่ยจนถึงเลเวลเนี่ย20 บาท นะครับซึ่งถามว่ามันจะลงต่อไปถึง IPO ไหม ก็คงขึ้นอยู่กับว่า
ครับ
แนวโน้มของ earning ของเขาเนี่ยเป็นยังไง นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยแนวโน้มของ earning เนี่ย มันไม่ได้แย่นะครับ earning มันเหมือนมันคล้ายกับ PTG เลย นะครับก็คือค่าการตลาดฟื้น เพียงแต่ว่า volume เขาถูกแย่งไป อยู่ที่ PTG ส่วนหนึ่งนะครับ volume เขาอาจจะทรงๆนะครับไม่ได้โตขึ้น ตามตลาด นะครับ ด้วยภาพตรงนี้เนี่ย earning ของเขาเนี่ยก็คงโตขึ้นแหละ นะครับคงโตขึ้นเพียงแต่ว่าโอเคก็ เขาเรียกอะไรด้วยฐานที่สูงด้วยก็อาจจะไม่ได้แบบว่ากระโดดมากเมื่อเทียบกับตัวที่มันเล็กกว่า นะครับ คราวนี้ถามว่ามันจะลงไปถึง18ไหมผมยังคิดว่าไม่
อืม
นะครับถ้าในแง่ของpolicy
อืม
risk เนี่ยไม่ได้เกิดมากจนเกินไปนะครับ ก็ตรงเนี้ยภาพที่มันลงมาด้วยเนี่ยก็ถ้าดู pattern เนี่ยมันลงมาพอๆกันกับ PTG ก็คือตอนช่วงที่ policy risk มันเกิดครับ
ครับนะคล้ายๆ PTG เลยนะ <chuckles> นะ pattern นะครับ นะคือคุณปูครับ พื้นฐานยังโอเคแต่เจอเรื่อง policy risk ความเสี่ยงจากนโยบายเนี่ยมันเป็นตัวกดอย่างนั้นใช่ไหมถ้าจะสรุปสั้นๆเนี่ยครับ OR เนี่ย
ใช่ครับถูกครับ
นะประมาณนี้นะครับ แล้วที่ไปลงทุนในธุรกิจ non oil อ่ะพวกร้านอาหารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่คุณปุ๊ไปชิมไงไม่ว่าจะเป็นโอ้กะจูซึ่งผมได้ข่าวว่าเขาก็เตรียมเอาโอ้กะจูนะ spin off เข้าตลาดหุ้นในอีกไม่ช้านี้ด้วยใช่ไหมครับ คุณปุ๊ครับ
ครับ
นะ
ก็ตรงนั้นเนี่ย
คำถามคือเชิญฮะเชิญ
ตรงนั้นก็คงต้องรอดูครับก็มันก็อยู่ใน plan นะครับ คือ key สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขาจะแปล ในส่วนที่เขาไปซื้อมาเนี่ยนะครับธุรกิจ non oil เนี่ย ให้เป็นเงินเนี่ยได้ยังไง
อืม
นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย เขาลงทุนซื้อตัวนั้นตัวละ300ล้านตัวนี้ตัวละ400ล้านซื้อเต็มไปหมดเลยเนี่ยแต่ว่า
ครับ
กำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วลงมาสู่ bottom line ของ OR เนี่ย มันยังไม่มีนัยยะพอที่จะ
อืม
เรียกความเชื่อมั่น หรือว่า meet เขาเรียกอะไรความคาดหวังของนักลงทุนในตอนแรกได้ นะครับ
อืม
มันก็เลยยังดู เบลอๆอยู่ ก็ทางอันนี้ก็คงผู้บริหารเนี่ยก็คงต้องไปทำการบ้านเพิ่มเติมว่า
อืม
จะดึงในส่วนของธุรกิจเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาให้ value มันเด่นชัดขึ้นได้อย่างไร
ครับกว่าจะออกดอกออกผลที่ไปลงทุนในธุรกิจ Non-oil ต่างๆอย่างเช่นพวกอาหารอย่างเงี้ยอีกนานไหมครับกว่าจะลง Bottom line ไปโชว์ให้เห็นชัดๆในงบการเงินของทาง OR เนี่ยอีกนานไหมครับคุณปุ๊ครับ
ผมคิดว่ามันก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
มันก็อาจจะยังไม่ได้มีนัยยะมากนัก นะครับคงต้องใช้เวลาเพียงแต่ว่าโอเคอ่ะ
อืม
มันไก่กับไข่นะครับ ไอ้ของเหล่านี้เนี่ย มันจะเห็นกำไรอย่างเด่นชัดได้ ก็ต่อเมื่อเกิดการขยายอย่าง มีสเกล นะครับ
อืมๆๆครับ
ซึ่งการขยายแบบมีสเกลเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับ การลงทุน นะครับแล้วก็ปั๊มในรูปแบบใหม่ ซึ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราดันไปติดโควิดไงนี่เราเพิ่งออกมาจาก cycle ของโควิดได้ประมาณสัก หลักเดือนนะครับก็ต้องให้เวลาเขานิดหนึ่ง
ครับคุณสุทธิชัยยังสงสัยต่อว่าแล้วกาแฟอเมซอนน่ะวันหนึ่งเขาบอกขายไม่รู้เป็นแสนเป็นล้านแก้วเนี่ยไม่ช่วยหนุน OR บ้างเลยเหรอครับคุณปุ๊
คือเขาหนุนนะครับเขาช่วยนะครับ OR เนี่ยวันนี้เนี่ย ขายกาแฟไตรมาสหนึ่งเนี่ย90 ล้านแก้ว
อืม
90 ล้านแก้วนะครับ ก็ปีหนึ่งเนี่ยเกือบ400 ล้านแก้ว นะครับ ถามว่า volume ขึ้น นะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิด food inflation เกิดขึ้นด้วย
อืม
ของทุกอย่างข้าวของทุกอย่างมันขึ้นเม็ดกาแฟขึ้นถ้วยกาแฟขึ้นค่าแรงขึ้นทุกอย่างมันขึ้นหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว volume เนี่ย ที่เพิ่มขึ้นพอแปลมาเป็นกำไร มันเลยอาจจะไม่ได้ขึ้นเท่ากับ volume นะครับอาจจะต้องรอนิดนึงให้มันเซ็ตฐานใหม่ก่อน
อืม
นะครับพอเซ็ตฐานใหม่เพราะตอนนี้เขาเริ่มปรับราคาขึ้นแล้ว เพื่อสะท้อนไอ้
อืม
food inflation ที่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฐานใหม่มันขึ้นเดี๋ยวมันจะเริ่มกลับมาก็คือไอ้ gross margin ก็คือ GP ของธุรกิจ non oil มันจะเริ่มกลับมาอยู่ในเลเวลปกติ นะครับ
นี่ก็คือช่วยบ้างแล้ว <chuckles> ช่วยบ้างแล้ว <chuckles> นะครับคุณสุทธิชัยนะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยยังแนะนำซื้อ OR อยู่เหมือนเดิมไหมครับคุณปุ๊ครับ
ก็ยังซื้อเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า target price อยู่ที่ 25.5 นะครับ
ครับแนะนำซื้อ OR นะครับเป้า 12 เดือนข้างหน้า 25 บาท 50 สตางค์ถูกต้องนะครับคุณปุ๊ครับ
ใช่ครับ
ใจลึกๆคุณปุ๊แล้วคิดว่าจะลงถึง 18 บาทไหมครับคุณปุ๊ลึกๆแล้วเนี่ย
โดยส่วนตัวผมคิดว่า ไม่น่าถ้าไม่มีปัจจัยในแง่ของ อะไรที่เปลี่ยน
อืม
competitive landscape หรือว่า เปลี่ยนโครงสร้างต้นทุน
อ
หรือโครงสืร้าง
ม
margin อย่างมีนัยยะ ผมคิดว่าไม่น่า
ถ้าไม่ถูกคุณขอมามากๆไม่น่าจะลงไปต่ำ18
ใช่ครับ
บาทเท่าราคา IPO นะครับประมาณนี้นะครับ ท่านที่ถามมาทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบัน ที่ยังไม่ได้อยู่ใน Money Plus ออนไลน์ 014 การหาสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ นะท่านที่พลาดรอบสด ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลัง เชิญนะครับช่วงนี้มีโปร ทั้ง Money Plus ออนไลน์ 012 หุ้นแบงก์อาจารย์เอธนเดชสอน Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้น อาจารย์ป๊อปชาญชัย Money Plus ออนไลน์ 014 ย้ำอีกครั้งหนึ่งหาสัญญาณ Divergence นี่ก็จะเป็นอาจารย์ปรีนะครับ ถ้าสมัคร Money Plus ออนไลน์ 012 ถึง 014 หลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้ นะนี่คือโปร 6 เดือน 6 สมัคร 1 หลักสูตรรับส่วนลด นะครับ 1,666 บาทต่อหลักสูตรจากราคาปกติ แต่ถ้าสมัคร 2 หลักสูตรขึ้นไป รับส่วนลดเพิ่มขึ้นเป็น 2,666 จากราคาปกติ นะถ้าลงทั้ง 3 เลยก็ส่วนลดเพิ่มขึ้น สอบถามโดยตรงเพียงสแกน QR Code หน้าจอที่เห็นนะครับ หรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจเชิญได้นะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร 23 เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า400 บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่มจากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรีพร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยสนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลย